ครับ วันนี้เลิกงานแล้วครับ ไปรับพัสดุมาหนึ่งชิ้นครับ แกะออกมาแล้วนะครับ จะเป็นยานของจัสเปียนครับ ชื่อว่า Space Sheriff Juspion ครับ เป็นยานอวกาศของขบวนการมนุษย์อวกาศจัสเปียนนะฮะ ตัวนี้ครับเป็นปี 1985จัสเปียนเนี่ยจะต่อจากขบวนการมันมีอะไรนะไชเดอร์ ชาลีบัน เจียบัน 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 ชาลีบันไซเดอร์ 82 83 84 อันนี้เป็นภาคต่อครับ เป็น 85 จากตำรวจสายฟ้านะเป็นยานนะครับ ของเจียบันมนุษย์อวกาศ มนุษย์อวกาศเนี่ยจะไม่ใช่ตำรวจนะฮะ ไม่ใช่ตำรวจอวกาศสายฟ้า จะเป็นคนละอย่างกัน จะเป็นภาคนั้นจะเป็นช่วงต่อที่ 4 ครับดูครับนะ งานคือเป็นงานของบันไดทางญี่ปุ่นครับ ดีเลยครับตัวนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ทรงที่จะประกอบเป็นหุ่นนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับ มันค่อนข้างซับซ้อนหนึ่งคือเป็นยานนะครับ เป็นยานแต่นี้ผมกำลังจะบิดให้มันเป็นหุ่น คือมีวิธีบิดยังไงไม่ให้หักครับนั่นคือสำคัญครับ ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงฮะแต่ถือว่างานเขาดีเลยครับ ดีมากๆเลยฮะ นะครับถือว่า ทำเวลาได้เร็วอยู่นะฮะ สวยนะครับ งานนี้ญี่ปุ่นนี่ยอมรับเลยคืองานเขาละเอียดจริงฮะ ดูฮะ นะครับเขาจะเขียนไว้ว่าเป็น บันไดนะฮะ เป็นบริษัทใหญ่ที่เป็นของเล่นให้กับเซนไต ปี 1985 ครับผม ตัวนี้ประมูลมาได้นะครับ แต่มีตำหนิอยู่ตรงที่ว่าเห็นไหมฮะ ตรงปลายแขนฮะมือหายไป ตัวนี้ถ้ามือไม่หายนะครับ เขาเล่นกันอยู่ที่หลักหนึ่งตัวที่8-9 พันถึงหมื่นนะหมื่นกว่าเลยครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ผมประมูลมาได้ครับ ประมูลในออสเตรเลียนะฮะ ได้มา แต่ปกติเนี่ยส่วนมากจะเจอคือเจอที่ญี่ปุ่นกับที่ทางอเมริกาครับ เพราะว่าอเมริกาเนี่ย เขาไปตีตลาดที่นั่นเหมือนกันครับผม เป็นของขบวนการไดเรนเจอร์ แต่นะครับผมเป็นของจัสเปียน ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโปรดอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวเก็บเลยครับ หายากแน่นอนครับ เดี๋ยวจะได้เจอกันที่พันกลับบ้านครับ เดี๋ยวจะลองประกอบกลับไปนะว่าจะเป็นยานได้หรือเปล่า นะ อันนี้ก็เป็นตัวที่จะลงจอดนะครับ เนี่ยฮะตัวนี้นะครับ คือมันสามารถดึงออกมาได้นะแล้วก็บิด บิดแล้วก็ดันเข้าไปครับ ดันยังไงให้ไม่ให้ตัวยานทะลุครับ <laughs> โอ้นะฮะ ดันแล้วนะครับดูงานครับตรงนี้สามารถเปิดปากได้ ปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นขาจอด ส่วนดูด้านนี้ครับ สามารถดึงออกมานะฮะ ให้เป็นตัวยานครับ จอดในลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เกือบ 40 ปีนะของเล่นชิ้นนี้ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ